รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รักประเทศไทย
รักในหลวง อย่าหวงความดี
อย่าหวงความดี
เริ่มต้นได้เดี๋ยวนี้ทำความดีให้สังคม
เริ่มต้นได้เดี๋ยวนี้ทำความดีให้สังคม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ มาด้วยความพิเศษอีกครับท่านผู้ชม เพราะว่าวันก่อนถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใด ได้รับชมการสัมภาษณ์ของบุคคลท่านนี้ เรียกกันง่ายๆว่าหมดเวลาไปโดยไม่รู้ตัวเลย แต่ มันก็เป็นเหตุผลในครั้งนั้น ที่ทำให้เกิด ความรู้สึก ว่าคนที่มีวิธีการคิดวิธีการปฏิบัติ ดีนะครับแล้วก็มีความสามารถพิเศษจากคนธรรมดากลายเป็นคนไทยระดับโลก เรียกว่าฝรั่งก็ยังทึ่งนะครับในการ เป็นคนไทยธรรมดานี่แหละ ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษอะไรเลย แต่ทำให้ฝรั่งชาวอเมริกันเนี่ยทึ่งเพราะว่าเป็นคนไทยที่ประสบความสำเร็จในทางด้านธุรกิจ นะครับที่ไม่ได้มีการลงทุนสูง แต่สามารถทำรายได้ถึง หกร้อย กว่าล้าน หกร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านเท่าที่จำได้นะครับในระยะเวลา สิบ ปี จากการฟัง บุคคลท่านนี้เป็นลูกชาวบ้าน พ่อแม่ขายก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ไปเรียนช่างเทคนิคการไฟฟ้าที่จันทบุรีไปเรียนเพราะไม่รู้จะจะทำอะไร แล้วมาขายซาลาเปา แล้วก็ไปสอบการไฟฟ้าได้ แล้วสมัครเป็นนักประดาน้ำ อยู่การไฟฟ้า สิบ ปี ลาออกมาพัฒนาชีวิต ท่านผู้ชมดู การสัมภาษณ์ครั้งนี้ ท่าน จะต้องมีการบ้านที่ต้องไปดูการสัมภาษณ์ครั้งแรกด้วยครับ ถ้าท่านติดตาม บางทีชีวิตของท่านอาจจะเปลี่ยนแปลงไปโดยที่ท่านนึกไม่ถึงก็ได้ ไม่ใช่ปาฏิหาริย์นะครับ ไม่ใช่วิชาเวทมนต์คาถาอาคมใดๆ แต่มันเป็นวิชาชีวิต คิดไม่ต้องมาก แล้วก็ขายความคิดต่อๆกันไป นะครับแล้วคนที่ได้ยินใครต่อใครก็ย่อมจะมีความสุขแล้วมันเปลี่ยนแปลงชีวิตจริงๆวันนี้ผมเชิญมาในฐานะที่เป็นบุคคลที่บังอาจหาญกล้าคิดว่า ถ้าชีวิตเขาสร้างคนให้เป็นเศรษฐีได้ในระยะเวลาสิบปีมีรายได้สะสมหลักล้านจนถึงหลายล้านบางคนเป็นร้อยล้าน แล้วมีผลต่อครอบครัวคนเหล่านั้นอีกจำนวนเท่าไหร่ เรื่องของการที่จะบริหารจัดการบ้านเมืองในระดับกรุงเทพมหานคร มันจะยากได้อย่างไรสำหรับบุคคลคนนี้ ขอต้อนรับคนไทยระดับโลกครับ คุณธเนศวงษาหรือว่าอาจารย์ธเนศวงษาของน้องๆสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ที่ผมพูดเนี่ย มีอะไรผิดพลาดไหมครับเมื่อสักครู่ จะได้แก้ไข
ไม่มีครับ ถูกต้องครับ
ถูกต้องนะ
ครับ
เอาล่ะครับ คุณธเนศมีอะไรอยากที่จะเพิ่มเติมตรงนี้นิดหนึ่ง หลังจากออกจากกาญจนบุรีมาการไฟฟ้าเรียนต่อเรียบร้อย ถือว่าเป็นระดับมหาเศรษฐีคนหนึ่งนะผมนั่งต่อหน้าคนที่เป็นมหาเศรษฐีนะมาหาไหม
ยังครับยัง ยังครับ
ไม่ต้องมาหากันนะ
<laughs> ครับ
เอาเป็นว่าเศรษฐีใหญ่ผิดไหม
เอ่อคือจริงๆแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าชีวิตมาถึงตรงเนี้ยมันก็ก็เกินฝันนะ
อ่า อ่า
แต่ไม่ได้เป็นมหาเศรษฐีอะไรนะครับเพียงแต่ว่ามันก็เกินฝันที่ที่เรามาถึงตรงนี้ได้นะครับ
อ่า อ่าถ้าหากว่าเอาความเป็นเศรษฐีอย่างเดียวจะมาสมัครผู้ว่าเนี่ยคุณธเนศก็คงจะไม่ได้เพราะมีเศรษฐีเยอะ
ครับ
<laughs> เอาเป็นว่ามี การมองปัญหาบ้านเมืองยังไงกันแล้วกันนะครับเรื่องใครสมัคร ใครครบคุณสมบัติก็สมัครได้อยู่กรุงเทพมีกี่ปีละ
จริงๆแล้วผมมาอยู่กรุงเทพสามสิบเจ็ดปี
สามสิบเจ็ดปี
ครับ
ในสามสิบเจ็ดปีที่กรุงเทพเนี่ยมองเห็นปัญหาอะไรที่มันค้างคาใจที่รู้สึกว่ามันไม่ได้แก้สักทีมันไม่ได้ดังใจเลยเป็นเองซะดีกว่าประมาณนั้น
ก็ปัญหาเรื่องแรกก็คือเรื่องรถติด
หนึ่งเรื่องรถติด
นะ ครับ
ครับ
สองเรื่องเศรษฐกิจ
อ่ารถติดเนี่ยที่มันว่ายังไงมันรถติดมันติดอยู่บน อ่าลานจอดหรือติดอยู่ที่ไฟแดงหรือติดอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
คือผม เจอปัญหาที่ผ่านมาก็คือว่าตั้งแต่มาอยู่กรุงเทพสามสิบเจ็ดปีเนี่ยก็เจอปัญหารถติดส่วนใหญ่ก็ตอนเช้าแล้วตอนเย็น
อ่า
มาพร้อมกันกลับพร้อมกันผมก็เจอปัญหารถติดแบบนี้ประมาณสองเดือนตอนที่มาอยู่กรุงเทพ
อ่า อ่า
แล้วผมแก้ปัญหารถติดโดย ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้นะครับสามสิบเจ็ดปีผมไม่มีปัญหารถติดผมก็อยากจะเล่าเรื่องนี้นะครับให้คนในกรุงเทพเนี่ยฟังว่าผมแก้ปัญหานี้ยังไงสามสิบ
อ่ะ อ้าวเล่าเลยเล่าเลยเรื่องรถติดก่อนแล้วกันอ้าวเล่าเลย
ครับ คือปัญหารถติดเนี่ยสำหรับตัวผมเองเนี่ยนะครับผมแก้ยังไงดีกว่านะ
ครับ ครับ
คือตอนนั้นเนี่ยผมเข้ามาทำงานที่กรุงเทพปุ๊บนะอยู่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ย ผมก็ไปเช่าบ้านอยู่ที่จังหวัดนนท์นะประมาณสี่กิโลเดินทางมาที่ลงจากพระนครเหนือ
อ่า เดินทางนี่ไม่ใช่เดินนะ
นะ ขึ้นรถขึ้นรถเมล์นะขึ้นรถเมล์นะทีนี้มาพร้อมกันกลับพร้อมกันติดไหมครับ
ขึ้นรถขึ้นรถเมล์ อ่า ครับ
สี่กิโลก็วันละเป็นชั่วโมง สองสาม ชั่วโมงบางทีนะ
อ่า ครับ
ผมก็ เอ๊ะเราจะทำให้รถติดเนี่ยทำยังไงตอนนั้นไม่ได้ทำธุรกิจอะไรนะฮะ ก็คิดว่า เราเช่าบ้านอยู่ตรงนั้นเนี่ย เดือนละห้าร้อย เราก็ไปหาที่เช่าใหม่ที่อยู่กันใกล้ๆกันไฟฟ้า
อ่า อ่า
นะก็ไปได้ที่ติดกันไฟฟ้าหลังสวนไม่มีไฟแดงเลยเดือนละห้าร้อยเหมือนกัน
อ่า อ่า อ่า
ก็ทำให้เราเนี่ยนะครับไม่ต้องรถติดเลย
ประหยัดเวลาไม่เหนื่อย
เพราะไม่มีไฟแดงเลยนะครับก็ทำให้ผมเนี่ยมาทำงานก่อนคนอื่นทุกวันแล้วกลับทีหลังคนอื่นทุกวันเพราะอะไรครับเพราะเราไม่มีปัญหาเรื่องรถติด
อ๋อ อ๋ออ๋อ แก้ปัญหารถติดจากอยู่ไกลก็อย่ามาติดหาทางมาอยู่ใกล้ซะเอาแล้วบางคนก็ซื้อหมู่ซื้อบ้านอยู่อะไรอยู่แล้วอะลงรากปักฐานแล้วมันไกลอ่ะก็ต้องเปลี่ยนงานสิ
ใช่ครับ เออ คือแต่ละคนแต่ละเคสเนี่ยก็อาจจะแก้ไม่เหมือนกันนะครับแต่วิธีการผมเนี่ยเป็นวิธีการที่ผมคิดว่าคนเนี่ยนะสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะทำได้
ครับ
นะครับอย่างผมเองเนี่ยไปออกกำลังกายที่สวนลุม นะบางคนบอกว่าเอ้ยแก้ปัญหารถติดอย่างผมเนี่ยย้ายที่พักใกล้ที่ทำงานผมทำได้คนอื่นทำไม่ได้
อ่า อ่า
ผมเนี่ยทำตั้งแต่สมัย กินเงินเดือนเดือนละ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไม่ได้มีเงินเดือนเยอะ
อ่า อ่า
ก็ยังทำได้
ครับ
แล้วผมก็ไป ออกกำลังกายที่สวนลุมเนี่ยไปคุยกับรปภ
อ่า อ่า
ที่สวนลุมมีรปภประมาณห้าสิบคน
ครับ
นะถามว่ารถติดไหม
อ่า
เขาบอกไม่ติดเพราะเจ้านายให้พักใกล้ๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมทำได้นะครับรปภทำได้ไม่มีเหตุผลที่คนอื่นจะทำไม่ได้
อ่า อ่า
นะครับ อันนี้ก็คือหนึ่งวิธี
ว่ากันตั้งแต่ชีวิตรปภเลยนะ
ครับคือคือวันนี้เนี่ยนะครับปัญหารถติดเนี่ย
อืม
เป็นปัญหาที่ผ่านมาไม่มีใครแก้ได้
อ่า
ถ้าแก้บนถนนเนี่ยมันยากต้องแก้ที่
อืม
mindset ก่อน
อ่า
อ่าถ้าแก้ที่ mindset เนี่ย แก้ได้ภายในเจ็ดวัน
อืม
นะครับ
mindset แก้ได้เจ็ดวัน
ครับ
ถ้าคนใต้เรียกว่า mindset แปลว่าไม่เสร็จไอ้นั้นก็อีกเรื่องหนึ่งหลายวัน
ครับ ก็ผมสามสิบเจ็ดปีอ่ะผมไม่มีหารถติดอ่ะแล้วผมจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเนี่ยมันก็น่าจะเกิดประโยชน์ถูกไหมครับ
<laughs> อ่า อ่า อ่าอันนี้ก็เป็นเพียงเศษเสี้ยวเดียวเท่านั้นเอง
นะ ครับก็เป็นหนึ่งวิธีการแต่วิธีการอื่นแก้ปัญหารถติดเนี่ยเอาอีกอีกเรื่องหนึ่งนะ
อ่ะ อ่ะว่ามาเลย
คิดว่า เอ่อผมเองเนี่ยมีโอกาสไปเที่ยวเกือบทั่วโลก
อ่า
ก็ได้ไปเห็นว่าลอนดอนทำไมรถไม่ติดทำไมสวิตเซอร์แลนด์เป็นยังไงนะครับอเมริกาเขาใช้รถแบบไหนกันนะครับ
อ่า อ่า อ่าอ่า
ก็ได้ไอเดียนะได้ไอเดียคิดว่าถ้าเอาวิธีการนี้มาทำในเมืองไทยเนี่ย
อ่า
ปัญหารถติดเนี่ยจะลดลงเยอะมาก
อ่า
นะครับ คือวิธีการแก้ปัญหารถติดนะโดยการใช้แท็กซี่ออนไลน์ผมว่าดี
แท็กซี่ออนไลน์
ดีกว่ารถไฟฟ้า
อ่าแท็กซี่ออนไลน์ดีกว่ารถไฟฟ้าอ่า
ครับ รถไฟฟ้าเนี่ยโครงการรถไฟฟ้าใต้ดินรถรถไฟฟ้าบนดินเนี่ยโครงการเป็นแสนล้านถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดใช้วิธีการที่ผมแนะนำเนี่ยนะครับ
อ่า ครับ อ่า
คือ ใช้ เงินสองล้านทำแอปนะเหมือนกับ
อ่า
Grab เหมือนกับ Uber
ทำแอปพลิเคชัน
ใช่ฮะ
อ่า
ทีนี้ถามว่า รถแบบเนี้ยมันดีกว่ารถไฟฟ้ายังไง
อ่า
มันไปส่งถึงบ้านนะ
อ่าแล้วชาวบ้านก็ได้มีโอกาสมีรายได้ด้วย
อ่า คือในลอนดอนเนี่ยเขาใช้รถไฟฟ้าเยอะเพราะมีหลายสายถูกไหมครับแต่เมืองไทยเนี่ยมันมีไม่กี่สาย
อ่า อ่า
แล้วเมืองไทยเนี่ยมันอากาศร้อนมันจะเดินเหมือนลอนดอนไม่ได้เพราะฉะนั้นรถไฟรถแท็กซี่ออนไลน์เนี่ยมันจะดีกว่าก็คือว่ามันไปส่งถึงบ้าน
อ่า อ่า อ่า
นะครับถ้าเกิดว่าเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะสร้างงานด้วย
อ่า
ถ้ามีแสนคันก็มีหมายถึงว่าคนขับแสนคนก็มีรายได้ด้วยถูกไหมครับ
ครับ แสดงว่าคุณธเนศพูดตรงนี้เนี่ยคนที่มีรถยนต์ส่วนตัว เรียกว่าตาลุกโพลงเลยแล้วก็แท็กซี่ก็มีความหวัง
ใช่ ก็มีรายได้พิเศษไงฮะ
แสดงว่าคุณจะเป็นผู้ว่าที่จะมีความหวังสำหรับแท็กซี่แล้วก็คนที่มีรถทุกคนที่ไม่รู้จะทำอะไรดีอย่างน้อยก็มีความหวังทางนี้แหละ
ก็คนบางคนมีรถคันหนึ่งผ่อนเดือนสมมติมีคัมเบอรี่นะฮะ
อ่าอ่า
ผ่อนเดือนหนึ่งหมื่นห้า
อ่า
นะถ้าเอามาทำแบบเนี้ยนะฮะ อาจจะมีรายได้เดือนหนึ่งสองหมื่นสามหมื่นก็ยังมีเงินเหลือถูกไหมหรือว่าถ้าไม่ขับเองนะครับให้คนเช่าวันละพันเดือนละสามหมื่น
อ่า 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 อ่า
ผ่อนหมื่นห้า
อ่า
ก็ยังเหลือหมื่นห้าอันนี้เขาเรียกว่าทำให้
อ่า
หนี้สินเนี่ยกลายเป็นทรัพย์สิน
อ่าโอเคเรื่องของรถติดแล้วเอาเรื่อง
ครับ
เรื่องของเรื่องอะไรอีกอ่ะที่คิดไว้
คือเรื่องเศรษฐกิจ
อ่าเศรษฐกิจ
นะเศรษฐกิจเนี่ยผมคิดว่า ผมเองเนี่ย นะที่ผ่านมานะตอนทำงานกินเงินเดือนอยู่การไฟฟ้าเนี่ยเราสามารถมีรายได้ เพิ่มขึ้นสิบเท่า เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมก็จะเอาวิธีการที่ผ่านมาเนี่ยเอามาสอนเอามาแนะนำว่าทำยังไงให้คนที่อยู่กรุงเทพแล้วกินเงินเดือนเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นสิบเท่า
อ่า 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 อ่า
หนึ่งเท่าสองเท่าสามเท่าสิบเท่าที่ผ่านมาผมทำยังไง
อ่า
นะเพราะฉะนั้นเเราก็จะสอนเรื่องบริหารเวลาเรื่องการเลือกอาชีพนะฮะเรื่องการตั้งเป้าหมายเรื่องการสร้างแบรนด์นะเรื่อง
อ่า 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 อ่า
Access Marketing เรื่องการทำธุรกิจออนไลน์โดยที่งานประจำไม่เสีย
อ่า Access Marketing หมายถึงว่าการตลาดแบบเข้าถึง
Access การเจาะตลาดการหาตลาดใหม่ๆซึ่งเรื่องพวกนี้ผมไปเรียนเรื่อง
อ่าอ่า
Access Marketing เนี่ยเรียนกับดรสอนสามวันนะ
อ่า อ่า
เสียค่าเรียนห้าแสนกว่าเราก็จะเอา
สามวันนี้ห้าแสนกว่านะ
ครับเราก็จะเอาพวกนี้มาสอนให้
อืมอืม
นะครับซึ่งผมเชื่อว่าถ้าใครเนี่ย เรียนรู้แล้วเขามีความรู้เขาทำได้แต่ปัจจุบันเนี่ยที่เขาทำไม่ได้เพราะมันไม่มีคนสอน
อ่า อ๋อครับ
ครับแล้วเขาก็ไม่รู้ไม่รู้ลองผิดลองถูกมันก็ไม่ได้
อ่า อ่า
นะครับ
อันนี้ก็พูดง่ายๆว่าด้านเศรษฐกิจแล้ว
ครับ
เป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งเท่านั้นเองเดี๋ยวในช่วงเบรกสองเราก็มาเจาะลึกต่อ
ครับ
เอาละคนเริ่มมีความหวังแล้วแท็กซี่มีความหวังคนมีรถยนต์ส่วนตัวก็สามารถใช้รถมีประโยชน์ได้
ครับ
แล้วก็ฟังดูแล้วเนี่ยยังมีหลายอย่างที่จะออนไลน์แล้วก็แตกลายออกไปได้อีกเยอะไม่ได้อยู่แค่นี้นะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมครับพักสักครู่หนึ่งเข้ามาสู่ช่วงที่สองปิดท้ายสำหรับบุคคลท่านนี้ว่ามีอะไรเด็ดๆดีๆช่วงนี้พักก่อนนะครับ เทปโก้ สุดยอดปั๊มน้ำบ้าน เรือนปั๊มเป็นโลหะบรอนซ์และบรัสไม่เกิดสนิม ทนทานนานปีมากกว่า มอเตอร์ประสิทธิภาพสูงกว่า ประหยัดไฟมากกว่า รับประกันมอเตอร์นาน สิบ ปี ภายใต้เงื่อนไขการใช้งานปกติ เทปโก้ ปั๊มน้ำบ้านอัตโนมัติ เทปโก้ ภูมิใจ ไทยทำ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ชาญตการศิลป์เป็นเจ้าของสถาบัน Wintory Training Center อาจารย์ชาญสอนมาแล้วกว่า สองพันห้าร้อย เวทีครับ ถ้าเราเก่งมีความรู้แต่เรา present ไม่เป็น การงานเราไม่เติบโตลูกค้าไม่มาหาเรา ถ้าเราพูดเป็นเนี่ย เงินทองไหลมาเทมาโอกาสก้าวหน้ามีแน่นอนครับ ท่านคือคนต่อไปก้าวไปสู่ความสำเร็จในการพูด เป็นนักพูดมืออาชีพได้แน่นอนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
แอร์มาเวลเนี่ยคือหนึ่งละเป็นแอร์สัญชาติไทย
อ่า
เป็นแอร์ของคนไทยที่เข้าใจคนไทยมากกว่าใคร
อ่า
บริษัท Art Create จำกัด บริการออกแบบโลโก้ อัตลักษณ์แบรนด์องค์กร โดยนักออกแบบรางวัลระดับโลก ภัทรพลเรืองเสน สร้างงานศิลป์แห่งจินตนาการ ด้วยจิตวิญญาณนักออกแบบครบวงจร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง แปด เก้า สี่ ห้า ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง แปด เก้า สี่ ห้า
ธรรมชาติของผู้หญิงย่อมรักสวยรักงามเป็นธรรมดา อันนี้คงไม่มีใครปฏิเสธจริงไหมคะ ยิ่งถ้าเริ่มเข้าสู่ช่วงผู้สูงวัย ยิ่งต้องดูแลทั้งสุขภาพภายในและภายนอก และทั้งหมดนี้คือความพยายามที่อยากสวยงามที่ดิฉันไว้วางใจในอดีตค่ะ ก็ได้งามอย่างภาพที่เห็น แต่นี่คือภาพปัจจุบันที่ดิฉันพบวิถีทางแห่งการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ร่วมกับโครงการส่งเสริมและพัฒนานักธุรกิจเพื่อสังคม ดิฉันมีความสุขมากค่ะ และยินดีให้คำปรึกษานะคะ ตามเบอร์โทรนี้เลยค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับผมกำลังอยู่กับคนไทยระดับโลกที่ผมว่านะครับซึ่งเป็นบุคคลที่ ในช่วงระยะเวลาสิบปีที่สร้างคน ด้วยวิธีคิด mindset แบบง่ายๆแล้วก็ทำได้จริงนะครับเพราะเป็นคนสำเร็จจริงแล้วก็สอนในเรื่องจริง นะครับก็ในประเทศไทยเท่าที่ผมรู้จักในแวดวงนี้ก็ถือว่ามีอยู่คนเดียว ในฐานะที่เป็นนักธุรกิจ ระหว่างประเทศ เรียกว่าเป็นผู้ร่วมประกอบการธุรกิจระหว่างประเทศ นะครับของสหรัฐอเมริกาด้านการฟื้นฟูสุขภาพ องค์รวมแล้วก็ ครบวงจรเลยทีเดียวนะครับบุคคลท่านนี้ ก็อย่างที่บอกท่านผู้ชมไปนะครับเพราะบางท่านเพิ่งจะเจอมาเจอมาเจอกัน ต้องดูชุดแรกนะครับ การสัมภาษณ์ในชุดแรกและจะรู้ความเป็นมาเป็นไป อันนี้ชุดที่สองเพราะว่าเป็นชุดที่ค่อนข้างจะพิเศษเนื่องจากว่าบุคคลประสบความสำเร็จในชีวิตประสบความสำเร็จในการช่วยคนประสบความสำเร็จในการเป็นนักธุรกิจเพื่อสังคม และวันนี้อยากจะอุทิศชีวิต ลองดูว่าความคิดและความสำเร็จที่ผ่านมาและมุมมองต่างๆนั้นจะเปลี่ยนแปลงปัญหาของชาวกรุงกทมได้หรือไม่สิ่งที่จะพูดต่อไปนะครับคุณธเนศ
ครับ
เราค้างกันอยู่ที่การแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ถูกไหมครับ
ครับ
ก็แน่นอนว่าเรื่องเศรษฐกิจทุกวันนี้ คนลำบากไม่คิดแล้วถึงเด็กผู้หญิงต้องไปปล้น นะครับวัยรุ่นต้องปล้นค่าอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยล้วนแล้วแต่มันเกิดความกดดันทางเศรษฐกิจโดยที่ไม่ได้มีผู้ปกครองพ่อแม่คิดกันล่วงหน้า คุณธเนศช่วยทำการบ้านเรื่องนี้ ช่วยอธิบายให้พี่น้องประชาชนคนกทม คนต่างจังหวัดฟังอยู่ก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้เชิญเลยครับ
ครับคือเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยเป็นเรื่องผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเขาบอกว่าคนเราเนี่ยมันต้องมีปัจจัยสี่
ฮะ อ่า
ก็มีอะไรมีอาหาร
อ่า
มีที่อยู่อาศัย
ครับ
มียารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มผมถามว่าปัจจัยสี่เนี่ยมันจะดีได้ยังไงถ้าเกิดมันไม่มีเงิน
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันน่าจะมีปัจจัยห้า นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสอนวิธีการทำหากินนะฮะ
ครับ อ่า
คือถ้าเกิดเอาแบบง่ายๆสั้นฟันธงตรงประเด็นนะฮะ
อ่า
คุณอยากประสบความสำเร็จในอาชีพใด
อืม
ให้คุณไป search ใน YouTube นะแล้วก็ดูคนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพที่คุณต้องการ
อ่า
อันนี้คือสั้นฟันธงตรงประเด็น
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่า ลึกไปอีกหน่อยเนี่ยนะอยากจะประสบความสำเร็จอยากจะมีรายได้เพิ่มขึ้นหนึ่งเท่าสองเท่าสามเท่าเราก็ไปดูว่าใครที่ ทำแบบนี้แล้วสำเร็จก็อย่างที่ผมเรียนแล้วว่าผมเองเนี่ย
ฮะ
ตอนที่อยู่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ย
ฮะ
ผมมีรายได้มากกว่าเงินเดือนสิบเท่า
ฮะ
นะผมถึงลาออกเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมจะเอาวิธีการนี้เนี่ยมาสอนมาแนะนำนะให้คนมีรายได้เพิ่มขึ้นหนึ่งเท่าสองเท่าสิบเท่าเนี่ยมันไม่น่าจะยากเพราะผมทำประสบความสำเร็จมาแล้ว
ครับ ฮะ
แล้วผมคิดว่าเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญปัญหาสังคมปัจจุบันนี้เกิดจากเรื่องเศรษฐกิจ
ฮะ อ่า ฮะ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าทุกคนเศรษฐกิจดีรถไม่ติดเศรษฐกิจดีสุขภาพจะแข็งแรงวันนี้ผมออกกำลังกายติดต่อกันพี่ดอนสี่สิบกว่าปีนะผมก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนออกกำลังกายหลายคนอยากออกกำลังกายแต่ไม่มีอารมณ์เพราะเครียดนะ
โอเค ฮะ
ค่าน้ำค่าไฟนะค่านู่นค่านี่ถูกไหมครับรัฐบาลล็อกดาวน์แต่ไม่ยอมล็อกล็อกดาวน์หนี้มันต้องล็อกดาวน์หนี้ไปด้วยถูกไหมครับ
ฮะ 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 อ่า
เพราะฉะนั้นวันนี้ทำยังไงคนไม่เครียดก็ต้องหาวิธีการให้เขามีรายได้เพิ่ม
ฮะ อ่า
เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยผมทำตรงนี้ประสบความสำเร็จคือเรื่องเศรษฐกิจเอาง่ายๆสรุปตั้งแต่ปี สี่สิบ ต้มยำกุ้งถึงปัจจุบันผมไม่มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจผมบริหารยังไงผมทำธุรกิจยังไงผมบริหารเงินยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็อยากจะเอาตรงนี้มาแบ่งปัน
อ่า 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 ครับ
นะครับให้คนเนี่ยได้มีแนวคิดมี how to นะว่าทำยังไงนะครับ
อ่า อ่า สรุปก็คือว่าไม่ได้นั่งเทียนไม่ได้คิดจินตนาการแต่มันผ่านมาด้วยชีวิตจริงๆแล้วทำได้จริงๆ แม้กระทั่ง อ่า อ่าสิ่งที่ช่วยให้คนเนี่ยเรียกว่าเกิดได้เลย นะครับในรอบสิบปีนี่ห้าร้อยกว่าคนไม่ใช่เกิดธรรมดานะ คือมีรายได้สะสมตั้งแต่หลักล้านจนถึงหลายสิบล้าน บางคนเนี่ยร้อยกว่าล้านก็มี
ครับ
นะครับเราไม่ได้พูดเกินความจริงนะครับเพราะเราต้องรับผิดชอบต่อสังคม
ครับ ครับ
โดยที่คุณธเนศสามารถบอกได้ว่า how to หรือว่าทำอย่างไร โดยเฉพาะคนกรุงเนี่ยตอนนี้เครียดในภาวะโควิดตรงนี้นะครับ
ครับ
ตรงนี้อยากให้คุณธเนศบอกส่วนตัวเลย กับคนไทยในประเทศแล้วก็คนที่อยู่ในกรุงเทพอะไรก็แล้วแต่ นะครับว่าเขาจะมีความหวังอะไรกับคุณธเนศหรือความคิดของคุณธเนศได้บ้างที่ออกรายการเนี่ยคุณดอนเชิญใครมาก็แน่นอนว่าถ้าไม่ไม่ใช่ไม่ชัวร์นี่ผมก็เสียหายเหมือนกันเชิญเลยครับบอกกับพี่น้องประชาชนหน่อย
คือผมเองผมคิดว่าสิ่งที่ผ่านมาผมทำสามเรื่องเนี่ยแล้วผมประสบความสำเร็จผมก็จะนำสามเรื่องนี้ที่ผมสำเร็จเนี่ยเอามาแบ่งปันเอามาเอามาส่งต่อความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องสามเรื่องเรื่องรถไม่ติดผมทำยังไงสามสิบเจ็ด
อ่า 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 อ่า
สามสิบเจ็ดปีที่อยู่กรุงเทพ
รถไม่ติดนี้เชื่อถือได้นะ
ก็สามสิบเจ็ดปีที่อยู่กรุงเทพผมก็ทำหากินเหมือนกับเหมือนกับทุกคนแต่ผมทำยังไง
อ่า อ่า
อ่าเรื่องที่สองเรื่องเศรษฐกิจ
อ่า
นะครับผมตอนที่ทำงานกินเงินเดือนผมมีรายได้มากกว่าเอ่อมีรายได้เอ่อ มากกว่าเงินเดือนสิบเท่าโดยที่งานประจำไม่เสียผมบริหารเวลายังไงผมเลือกธุรกิจยังไงผมทำยังไงอันเนี้ย
อ่า อ่า อ่า
เราก็จะเอามาแนะนำได้
ครับ
นะครับ
อ่า
เรื่องที่สามคือเรื่องสุขภาพ
อ่า อ่า
นะปีนี้เนี่ย ผมหกสิบนะ
อ่า
ยี่สิบสี่เอ้ยขอโทษยี่สิบสามตุลาที่จะถึงเนี่ยอายุ
อ่า
ครบหกสิบพอดี
ครับ
นะผมมีเอ่อมีการดูแลตัวเองยังไงนะมีวินัยในการออกกำลังกายยังไงนะครับ
อ่า อ่า
ผมก็จะ มีวิธีการทำ challenge ให้คนสุขภาพดีซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผมเคยเคยทำ
อ่า
challenge ให้ทีมอย่างยกตัวอย่างเช่น
อ่า อ่า
ใครออกกำลังกายติดต่อกัน ยี่สิบเอ็ดวัน
อ่า
นะแจกรางวัลเงินสด สามแสน ทำมาแล้วที่ผ่านมานะ
อ่า อ่า
บางคนไม่เคยออกกำลังกายเลยนะ
อ่า
อยากจะได้รางวัลวันรางวัลรางวัลละหมื่นมาออกกำลังกายแล้วทำไมต้องยี่สิบเอ็ดวันเพราะมันเป็นการพิสูจน์มาแล้วว่าถ้าใครก็ตาม
อ่า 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 ครับ
ทำอะไรติดต่อกัน
ครับ
ยี่สิบเอ็ดวันเนี่ยมันจะเสพติดแล้วมันจะเลิกไม่ได้
ครับ อ่า
ถามว่าถ้าเกิดผมเอา challenge อันเนี้ยเอามาทำให้คนกรุงเทพให้คนทั้งประเทศไทยเลยนะครับมีสุขภาพดีเนี่ย
อ่า ครับ
นะเขาก็จะมีความสุขถูกไหมครับเพราะมีเงินแสนเงินล้านก็มีความหมายถ้าสุขภาพไม่ดี
อ่า อ่า
วันนี้หลายๆคนอาจจะไม่ให้ความสำคัญเรื่องนี้เก็บหางงหาเงินแต่สุดท้ายเนี่ย
อ่า
มีปัญหาสุขภาพก็ต้องไปให้หมอถูกไหมครับ
อ่า
ไม่ได้ใช้เงินเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมเนี่ยคิดว่าถ้าใครก็ตามนะมีสามเรื่องนี้
อ่า ครับ
รถไม่ติดเศรษฐกิจดีสุขภาพแข็งแรงมันเหมือนขึ้นสวรรค์ตอนเป็น
อ่า อ่า ขึ้นสวรรค์ตอนเป็นเลยนะ
ครับ
ฟังดูแล้วเนี่ย ถ้าทำไม่ได้ ก็จะไม่พูด
คือเรามาพูดสิ่งที่เราทำสำเร็จมาแล้วนะครับเราจะไม่พูดในสิ่งที่เราทำไม่ได้
อ่า อ่า
นะครับ
อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการที่จะ เน้นย้ำให้ท่านผู้ชมเนี่ยมีความมั่นใจได้
ครับ
นะครับทีนี้ เอาอีกสักหน่อยหนึ่งก็แล้วกันว่า บางคนนี่ยังไม่แน่ใจย้ำอีกทีเลยครับคุณธเนศ ว่าความตั้งใจของคุณธเนศ ที่คิดว่าความคิดของคุณธเนศเนี่ยจะแก้ไขปัญหาได้ย้ำอีกทีหนึ่ง
คือ ความตั้งใจของผมเนี่ย ก็คือสิ่งที่ผมทำแล้วผมประสบความสำเร็จแล้วผมมีความสุขนะ
อ่า
ก็คือเรื่องที่สำคัญที่สุดเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องเศรษฐกิจ
อ่า
นะครับถ้าสำคัญที่สุดนะเรื่องเศรษฐกิจ
อ่า อ่า
ถามว่าวันนี้เนี่ยคนเครียดคนเป็นไมเกรนถ้ามีรายได้หลักเลขห้าหลักหกหลักต่อเดือนสมมติมีรายได้เดือนละแสนเนี่ย
อ่า
ไมเกรนหายไหมครับ
อ่า
อ่ามันก็จะไม่เครียดถูกไหมครับครอบครัวมีปัญหาเพราะเรื่องเศรษฐกิจ
ดีขึ้น ดีขึ้น อ่า อ่า
นะสังคมมีปัญหาเพราะเรื่องเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำให้คนเศรษฐกิจดีทำให้คนไทยทั้งประเทศมีรายได้เหมือนสิงคโปร์
ครับ
อ่า ก็คือก็ต้องสอนวิธีการทำมาหากิน
อ่า
นะครับคุณทำอาชีพนี้คุณจะมีรายได้เพิ่มขึ้น
อ่า
หนึ่งเท่าสองเท่าสามเท่าสิบเท่าทำยังไงเรามี
อ่า
how to
อ่าหา
เรามีวิธีการ
มีวิธีการถ้าคนหากินเป็นไม่มีปัญหาเศรษฐกิจปัญหาสังคมมันก็ลดลงทุกอย่าง
ใช่ครับใช่
เป็นเงาตามตัวเลย
ครับ
เอาล่ะ คุณธเนศเขียนหนังสือ ขยันถูกที่ปีเดียวรวยพิมพ์ครั้งที่เก้าแต่ดูแล้วสถิติทั้งหมดมันพิมพ์มา สามแสนกว่าเล่มแล้ว
ครับ
อันนี้เป็นหนังสือที่คุณธเนศเขียน นะครับ
ครับ
อาอยากจะแจกสักร้อยเล่ม
จริงๆแล้วต้องเอ่อผมเนี่ยเขียนเรื่องนี้แต่คนที่เรียบเรียงหนังสือเนี่ยต้องขอบคุณคุณบอยวิสุทธ์นะครับ
อ๋อคุณบอยวิสุทธ์เรียบเรียงให้
มาเรียบเรียงให้นะครับ
อ๋อเพราะฉะนั้น สามแสนกว่าเล่มนะครับแล้วก็เห็นบอกว่าลองอ่านหรือแอดไลน์ดูวิธีเปลี่ยนหนี้สินให้เป็นทรัพย์สินภายในเจ็ดวันวิธีการแก้ปัญหารถติดได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีการบริหารจัดการให้มีเวลาว่างมากขึ้นนะครับอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่คุณธเนศเขียนไว้
ครับ
แจกสักหน่อยสักร้อยเล่มดีไหม
ได้ครับ
สำหรับท่านผู้ชมรายการ
ได้ครับ
ก็ติดต่อได้ทาง ที่อยู่ที่ขึ้นทางหน้าจอ
ครับ
นะครับ ในตรงนี้เนี่ย ช่วงท้ายของรายการเนี่ยนะครับเท่าที่ผมฟังดูแล้วเนี่ย สั้นฟันธงตรงประเด็นนะอะไรที่มันดีๆผมก็จำเร็วเหมือนกันนะ
ครับ
สั้นฟันธง ตรงประเด็น นะครับธเนศเข้าใจ แล้วก็แก้ได้ นะครับแสดงว่าถ้ามีโอกาส ถามจริงๆถ้ามีโอกาสเนี่ย จะสมัครผู้ว่ากทมจริงไหมหรือว่าสสเลย
คือสสไม่เอาฮะ
ไม่เอา
เอาผู้ว่าเพราะต้องการขายไอเดียสิ่งที่เราทำแล้วสำเร็จให้คนกรุงเทพเนี่ยได้
อ๋อ
mindset ได้แนวคิดตรงนี้เอาไปใช้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมเองเนี่ยนะครับ
อ่า
ก็ไม่รู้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 อยู่แล้วว่าผมเนี่ย จะ ได้หรือไม่ได้
ครับ
นะผมอะคงไม่ได้แน่นอนนะครับผมรู้อยู่แล้วแต่ผมอะอยากจะขายไอเดีย
ครับ ครับแล้วถ้าเกิดได้ขึ้นมาล่ะครับ
อยากจะให้คนกรุงเทพมีความสุข ครับถ้าได้
ถ้าเกิดได้ขึ้นมาล่ะ
ขึ้นมาก็ต้องเชิญพี่ดอนเป็นที่ปรึกษาผู้ว่าด้วยนะครับ
<laughs> คุณธเนศได้ข่าวว่ามีภรรยาเป็นนางเอกหนังมาก่อนเนี่ยบอกชื่อได้ไหม
ครับ ก็บอกได้ครับอนุสราจันทรังสีครับ
อ่าชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนะ
อนุสราจันทรังสีครับ
แน่ใจว่าจำชื่อได้นะ
<laughs>
<laughs> คุณอนุสรามีส่วนในการช่วยให้คุณธเนศประสบความสำเร็จอย่างไรบ้างบางทีในชีวิตของคนเราเราพูดถึงคนเห็นนึกว่าตัวเราแต่เชื่อว่าคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคุณธเนศเหมือนกันก็คือภรรยาใช่ไหมครับ
ครับถามว่ามีส่วนไหมมีส่วนเยอะครับเพราะเนื่องจากว่าคุณกบเนี่ยเป็นดารา
อ่า อ่า
แล้วก็คนเชื่อถือนะ
อ่า
ผมมีวิธีการ
อ่า
นะถ้าเกิดสมมติว่าผมคนเดียวเนี่ยนะคนอาจจะไม่ฟังวิธีการผม
อ่า
ผมอาจจะมีวิธีการที่จะทำให้คนได้เดือนละแสนนะจะทำให้คนได้เงินล้านแต่คนไม่ฟังคนไม่เปิดใจแต่เรามี
อ่า ครับ ครับ
<laughs> ภรรยาเป็นดารานะคนก็เกิดความเชื่อถือเชื่อถือมากขึ้นตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันมา
ครับ ครับ
ยี่สิบห้า ปีเนี่ยที่ผมมีวันนี้เนี่ยที่ผมประสบความสำเร็จเนี่ย ก็คุณกบมีส่วนเยอะมาก
อ่า
ครับ
อยากขอบคุณอะไรใครหนึ่งนาทีสุดท้ายเป็นพิเศษเชิญเลยครับ
ครับก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณรายการนะครับนัดพบพบคนดีรายการนี้ก่อนเลยนะครับแล้วก็อยากขอบคุณนะครับสื่อ ต่างๆที่ออกรายการดีๆนะเอาคนประสบความสำเร็จมาออกนะครับทำให้คนดูแล้วเกิดแรงบันดาลใจนะผมเองก็ส่วนหนึ่งก็ดูรายการคนสำเร็จเนี่ยเยอะมากนะครับแล้วคนที่เป็นไอดอลผมในประเทศไทยนะฮะก็ขอบคุณเจ้าสัวธนินนะครับคุณวิกรมคุณตันนะครับแล้วก็ผู้นำที่ผมก๊อปปี้วิธีการมาทำธุรกิจสำเร็จอยู่ที่อเมริกาสองท่านก็คือคุณคิมฮุยคุณเจสันนะครับที่ทำให้ผมรู้วิธีการว่าจะประสบความสำเร็จในธุรกิจ network เนี่ยทำยังไงนะครับแล้วสุดท้ายนะครับก็ต้องขอบคุณคุณกบนะครับที่ตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีที่อยู่ด้วยกันเนี่ยทำให้มาถึงวันนี้ทำให้ธุรกิจนะราบรื่นประสบความสำเร็จนะครับขอบคุณครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือความคิดแนวคิดวิธีการของนักธุรกิจเพื่อสังคมหรือที่เรียกว่า Social Entrepreneur นะครับแล้วก็ ในฐานะที่เป็นประธานโครงการ ส่งเสริมและพัฒนานักธุรกิจเพื่อสังคม ธุรกิจที่คุณธเนศทำนั้นเราเรียกว่าธุรกิจ เอส เอ็ม แอล ระหว่างประเทศของสหรัฐอเมริกา ด้านการฟื้นฟูสุขภาพองค์รวมแบบครบวงจร ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอบคุณธเนศด้วย
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับสวัสดีครับ
ฝัน เดินอย่างมั่นคงด้วยความมุ่งมั่น หรือเพียงปล่อยมัน ไว้กับชะตา
สิ่งที่เรามีไว้เท่ากัน คือสิทธิ์จะฝัน และเว